ถานการณ์อุบลเดี๋ยวนี้
เออ
ยิงกันอีกเลยกัมพูชา ยิงมาอีกเลย มันแม่นแท้วันนี้หรือว่าข่าวเก่าวะ
เขาก็มันก็เป็นข่าวใหม่ตลอดมัน
สวัสดีครับ สบายดีทุกคน อันนี้ถ่ายคลิปรอบที่แปด เนื่องจากว่าแม่งเอ้ยถ่ายไปอ่าคือทุกคนฮู้แหละก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป สอง ซัมเมอร์นี่กล้องมีปัญหา แต่ว่าตอนนี้เขาถอดอันนี้ถิ่มเลยมีเดียมอสกดแม่มันนี่ ถ่ายแล้วเสียงมันไว้มันอาจจะตายอะตินี่หรือว่าจังได๋ หืม ตัวนี้ก็ สามสี่ พันหมดเลยนี่ มันอาจจะเพหรือว่ามันอาจจะตายแหละมัน มันใส่บ่ได้ แต่ว่าตอนนี้ม้างออกเฮามาเทสเสียงใหม่มันก็ได้ยินอยู่ตอนนี้เฮาก็สิกลับ อุบลเลยนะทุกคนเนาะกลับลาวหั่นแหละ ไม่สิอยู่ต่อ ก็เลยบ่ได้ไปหาเอื้อยเอ่อ จันดาวซ้ำเนาะ sorry หลายเด้อเด้อเดี๋ยวสิมาใหม่เด้อแต่ว่าตอนนี้เฮามาเทสระบบซื่อๆมาเบิ่งการใช้ชีวิตเดี๋ยวเฮามาบัดหน้าเฮาจังสิทดลองเนาะ เฮาจังสิฮู้ว่าเออมานี่เฮาต้อง เดินทางแต่เทื่ออยู่กรุงเทพนี่ ออกเคลื่อนเทื่อหนึ่งนี่เบิดเป็นพันบาทเฉพาะค่ารถค่ารถแพงจิบหาย อืมเฮาต้องศึกษาว่าเออเฮาต้องขี่รถไฟบ่หรือว่าขี่รถเมล์ประจำทางบ่ แต่เฮาสิกลับไปตั้งหลักก่อนนะทุกคนเนาะ <laughs> กลับไปตั้งหลักก่อนอยู่บ้านก่อน อันนี้เฮาก็ หยอกทุกคนซื่อๆเนาะทำอิฐว่าสิแบกเป้แต่หลักๆเฮาก็มาเวียกเฮาแหละทุกคนมาเวียกหน่อยนึงอืม แต่บ่ทันบอกเนาะว่าเวียกหยังเพราะว่าเซอร์ไพรส์ แล้วก็มีอ่าถ่าย เอ็ม วี แหน่แล้วก็มีมาลงเวียกกับโรงงานอีกจังแหน่แต่ว่าตอนนี้กำลังกลับทุกคนกำลังสิกลับอุบล บ่เป้าก็ไห้ติดใจกรุงเทพเดี๋ยวนี้ ไปแถวถนนหยังเกาะมึงไป ถนนหยัง
ถนนข้าวสารบ่ถนนหยังวะเดี๋ยว
ถนนหยังแค่นี้ ผู้สาวเต็มนี่พุ่นนะก็เลยติดใจพันสองพันสามมีเบิด แต่เฮาก็บ่ได้วนดอกเนาะทุกคนเนาะ
ว่า
ฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเฮาหักลูกหักเมียนี่แหละก็บ่ได้วนนี่แหละตอนนี้กำลังให้แก๊ปมาหับทุกคนไปสนามบิน ค่าแก๊ปแต่นี่ไปสนามบินก็ เกือบเกือบสี่ร้อย สามร้อยกว่าบาท
โอ้คือรู้
กูกดเมื่อกี้นี่เด้กดเอิ้นเมื่อกี้นี่นี่ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่แต่ว่าเสียงมันบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เดียวนี่นี่ตอนนี้ยังอยู่ปทุมเนาะขอบใจบ่าวต๊อดและก็บ่าวอ่าแบริ่งด้วยทุกคนที่ต้อนรับเป็นอย่างดี ไปเอา อาศัยอยู่ม่านรูดเนาะ
อาศัยเพิ่นอยู่ก็หลายมื้อหลายคืนอยู่
อืม ก็บ่แพง บ่าวต๊อดแนะนำมาอยู่บ่อนนี้เพราะว่า เป็นหยังเฮาคืออยู่บ่อนนี้มันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นเวลาไปนั่นไปนี่มันสบาย เฮาก็มาเวียกกับบ่าวต๊อดแหน่เด้มันก็เลยแบบ คันใดวะ บ่ว่าที่คันนี่ บ่ว่า ตอนนี้กำลังเอื้อนรถเนาะทุกคนเนาะ นี่เด้ สี่หกหนึ่งศูนย์รถเฮานะ แล้วเจอกันอยู่สนามบินเลยทุกคน
ให้เขามาเปิดห้องที่
ฮะ
เขามาเปิดห้องที่เฮานี่คือแบบ
ไม่เหรอ
แรงงานต่างด้าวหั้นนะ
คือสบแต่งตัวคือแรงงานต่างด้าวนะ ม่วนหลายกรุงเทพแต่ว่ามันถามว่าให้ข้อยมักบ่บ่มักใช้ชีวิตบ่ได้ปานใดอยู่กรุงเทพเด้อทุกคน เดี๋ยวบัดกลับไปประมาณเดือนหน้า ตั้งหลักได้สิมามามาทัวร์เอาแต่ว่าสิบ่มากรุงเทพแหละ มันมันเมืองใหญ่ก็บ่มักปานใด ถ้าว่ามันม่วนบ่มันก็ม่วนอยู่เมืองใหญ่ แต่มันไปมายาก มันรถติดออกไปในเมืองหนึ่งนี่ก็ยังแบบอู้เมื่อยขนาด มันรถติดเพื่อสิได้ไปนั่นไปนี่มันลำบากหลาย ไป เราอยู่แถวอ่า คลองสามนะทุกคน ไปเจอกันอยู่สนามบินเด้อ รถรถมานะทุกคนตอนนี้ปะ Let's go เจอกันสนามบินแต่ว่าห้าโมงพุ่นดอกยนต์เราออกเราไปก่อน ตอนนี้มันมีแต่สามโมงเนาะ เอบักหมาขี้เหือนมันสิเปื้อนนางฟ้า ก็หยอกมาแต่ว่าเฮาคือไกลกัน บ๊ายบายนะครับกรุงเทพเจอกันอาทิตย์หน้ามาใหม่ Let's go อ่า เอ้า หามึงกูก็คุมอัดอยู่มึงก็ บ่ให้ซุมโอ้แอร์เราเย็นนะ โอ้มีพัดลมอีกไป
เห็นตัวเสริมฟังก์ชันเสริม
มึงมักหยังในกรุงเทพหลายที่สุด มีสิ่งที่มักบ่ สิ่งที่แบบมาแล้วเอ้ยตัวนี้คักเว้ย
จากมึงยังบ่ได้พากูไปไสเทื่อ
กูพาไปไสก็ไปแถวรังสิตอยู่เด้ หานเวียเด้ ไปอ่าสิงห์ แฮชแท็กเด้
อืม เอ้อก็ โอเคอยู่แถวนั้น
โอเค
บ่มักมันไกล
มันไกล ของเราบ่ได้ไปพักแถวนั้นเด้
อืม
ที่พักแถวนี้หั้นเนื่องจากว่าหมู่อยู่นี่เด้น้องอยู่นี่เด้ก็เลยพักแถวนี้เวลาเราไปไสมันก็เลยไกลแหน่ เอื้อยแสงดาวก็เฮ็ดของกินท่าแต่มื้อเรามาพู้น เดี๋ยวนี้เราก็จนสิกลับแล้วเลาคือสิสูนอย่าฟ้าวสูนเด้อเดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ sorry หลายๆมีเวียกด่วนก็เลยกลับ ลูกบ่เป่าบ่สบายเนาะ เลยต้องกลับด่วน ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่สนามบินเด้อทุกคนเดี๋ยวจะไปหากินข้าวอยู่แถวพู้นดอก ตอนนี้เราก็มาสนามบินแล้วทุกคนเนาะแต่ว่ายนต์อ่ายนต์ออก ห้าโมงห้าสิบห้าแต่ว่าเรามาก่อน มาก่อนอ่าบ่เคยมาขึ้นยนต์อยู่ดอนเมืองจักเทื่อเคยไปขึ้นแต่สุวรรณภูมิ เขามาส่ง อืมมาส่งอยู่อ่าอาคารทำอิฐ ย่างเลาะหาอ่า บ่อนแจ้งปี้กับบ่เป่ามีอยู่ประมาณ หกชั่วโมงเนาะ
เขาฝากเช็ค
ที่แท้มันอาคารที่สองโอ้ยแท็กซี่
เอาไปส่งอยู่อาคาร
เฮาอาคารเท่าใด
สากล ฮะ
เท่าใดเฮาเฮา
อาคารที่สองถึงแล้ว กัน
บ่นะเฮาเกตที่เท่าใด
เขตที่สี่สิบเอ็ด
อยู่ไสแหละ
เขาไปไหนพุ่นแล้วจังสิฮู้
เขามาส่งเฮาอ่าอาคารที่หนึ่งเฮาก็เลาะหาอยู่แม่งคือมีแต่ต่างประเทศวะว่าซั่นที่แท้มันอยู่อาคารที่สองต้องย่างข้ามมาอีกโอ้ย ไป ตอนนี้เฮาก็ ยังอยู่สนามบินนะทุกคนเนาะ อันนี้ยังแบบยังบ่ใหญ่ปานใดเด้อนี่คันสุวรรณภูมินี่คือข้อยมาแตะกี้ข้อยจนอยากไห้ มาผู้เดียว มาผู้เดียวแบบบ่ฮู้อีสังเลยนะ แม่งก็กูไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปเลย เข้านี้บ่วะ อืมบ่เป่างงนะตอนนี้เนาะว่ามันเข้านี่แท้บ่ แม่นบ่ แม่นบ่เข้านี่
สแกนไปให้
มันจะแม่นเข้านี่หั้นแหละ อืม ไปเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเนาะทุกคนเนาะเข้ามาเกตอยู่ในแล้ว แต่ว่าเวลานี่ก็ยังเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นน่ะ เอาเลยหาแนวกินบัดนี้บ่อนสากแบตหาแนวกิน แต่ว่าอาหารอยู่ในเกตนี่ สำหรับใครที่จะมานี่แนะนำเลยทุกคน กินข้าวมาแต่เฮือน แพง แต่ก็ ค่าเช่ามันแพงเนาะเฮ็ดจั่งใดใส่เข้าไปขายอ่าตามอยู่นอกคืออยู่นอกมีนี่ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเรากินเนาะแปดสิบ
เออแปดสิบบาท
แปดสิบบาทคือมีมีเกี๊ยวแต่ว่าอยู่นี่นี่สามร้อยกว่าสามร้อยห้าห้า
แปดสิบบาทนี่เป็นแก้มทางเนี่ยถ้าแบบอยู่แบบห้างดีๆแน่ก็ร้อยป้าย
มา
ป้ายสองร้อย
โอเคครับ แต่ว่ามันก็สมให้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ค่าเช่าอยู่นี่มัน มันก็แพงอะนะเข้าใจบ่ค่าเช่ามันแพงสิให้เขามาขายร้อยบาทสองร้อยบาทมันก็บ่ได้ บ่มีน้ำแข็งให้เนาะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวเบิ่งยนต์เนาะ เด้อ ครั้งแรกเลยสิมาขึ้นอยู่ดอนเมือง มาแต่เทื่อขึ้นแต่สุวรรณภูมิอย่างเดียว กูคิดว่ามันน้อยเลย ก็บ่ได้น้อยได้เลย
มันบ่ได้น้อย
ดอนเมืองอะ เพราะว่า
มันมันมีสากลนำเด้ขึ้นสากล
แม่นคือแต่กี้ฮะ มันมีแต่ภายในประเทศเนาะ แล้วเขาเฮ็ด ต่อเติมเป็นสากลออกมาใหม่ ข้อยคิดว่ามันน้อย เพราะว่าข้อยมา มาอ่านะเห็นแต่เบื้องเดียว เห็นแต่อาคารหนึ่ง อาคารหนึ่งนี่จะน้อยกว่าอาคารสองเนาะ อาคารหนึ่งนี่น้อย
บ่แหละอาคารสองน่ะน้อยกว่าอาคาร
อ้าว เรามาหาอาคารหนึ่งเนี่ย
อาคารหนึ่งมันเป็นอาคารสากล
แม่นบ่
เอออาคารสองอยู่ภายใน
อ้าวแต่ว่าพวกของกอกของกินอีจังมันคือมีอาคารสองนี่
ก็มีคือกัน
มีสิบ่อยู่นะชั้นเทิงบ่
มีก็จะมึงสิกินอิหยังคนบักหลายๆเขาก็ต้องเอาของกินมาลงอยู่แล้ว กับลาวนี่เว้าลาวบ่ได้เดะ
ทำไม ต้องพูดไทยจ้อยๆวะ
ใช่เพราะว่า
บ่อันบ่อันก็ สิเกียมไปเลือกตั้งศรีสะเกษเรื่องบ่เห็นกันซ้ำ ว่าสิพาไปแดนมื้อแลงเด้อสิบ่ได้แดนเด้บ่อันนะ ไปเดี๋ยวเราถ่ายกินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดอุบลแล้วนะทุกคนเนาะ เครื่องบินช้าดีเลย์ขนาด แอร์เอเชียนี่ สิบ่ขี่จักเทื่อ ตอนนี้ก็มาอุบล
เอ้า
เอ้า กูกำลังสิเบิ่ง
กูแต่โดนแล้วเดะมันบ่ปิด ดีๆปิดเลย
สถานการณ์อุบลเดี๋ยวนี้
เออ
ยิงกันอีกเลยกัมพูชา ยิงมาอีกเลย มันแม่นแท้วันนี้หรือว่าข่าวเก่าวะ
เขาก็มันก็เป็นข่าวใหม่ตลอดมันเป็นโทโทรทัศน์นะเมื่อกี้นี่เป็นทีวี
อ้าวมึงหมดยังส่งกินนี่
กูกดตั้งแต่โดนๆแหละ แล้วกูก็มาถอด
โอ้ยว่าสิเบิ่งข่าว
แบตออกนี่ ถอดแบตออกแล้วก็ปิด
ข่าวอุบลยิงกันอีกแล้วมันแม่นแท้วะนี่ หรือว่าจั่งใดมาอุบลนี่ว่ายิงกันเลย หรือบ่แม่นติหรือว่าจั่งใด ชื่นชมตำรวจ คือบ่เห็นใน Facebook
เบิ่งในข่าวเนี่ยเบิ่งใน YouTube เนี่ยเข้า YouTube มันสิเห็น
ตัวใด ตอนนี้มาบ่อันก็ บ่อันว่าสิไปอันนั้นเด้อว่าซั่น ไปซีเกตบ่อนเขายิงกันว่าซั่นมันกำลังสงบอ่านว่าสิไปเลือกตั้ง มันบ่ได้ไปซ้ำบ่จักแต่ว่ายิงกันเด้
อืม
เอ้า เหตุการณ์ชายแดนล่าสุด มันแม่นบ่นี่ ยิงกันใหม่แล้วบ่
เขาเห็นเขาเว้าอยู่ว่าเฝ้า
อ้าวกัมพูชาเปิดฉากยิงช่องอันมาเอาอีกแล้ว
เฝ้าระวังอยู่มื้อวานนี่กูเบิ่งข่าวในโทรศัพท์เฝ้าระวัง
ยิงกันอะดี
นะครับในส่วนที่ ถูกยึดทรัพย์แล้วก็ ไม่อยากทำเด็กอ่ะ
ก็ วันนี้เรื่องที่จะแชร์ให้ฟังจะเป็นเรื่องของการใช้
เออชัด
เอ ไอ นะครับ
ยิงกันใหม่เดี๋ยวนี้ทุกคน
หลายๆคน
คนไปรบ พอใน
เอ้ายิงกันใหม่
แต่เราจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป
ยิงกันใหม่
ผิดปกติเคลื่อนไหวอะไร มีกองกำลังของเจ้าหน้าที่กัม
ยิงกันใหม่
บริเวณอนุสาวรีย์ตาอม
นี่
นี่บ่
จังหวัดพระวิหารตรงข้ามกับอุบลราช
ขี้ฟ้องกัมพูชา
ครั้งที่สามไล่เรียงกันมาติดติดสิบสี่สิบห้าสิบหกค่ะคุณผู้ชมคะ
ไอโอที มันคืออย่างไอโอ ทีนี่
เดี๋ยว
ตรงจังหวัดพระตะบอง อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามรอยต่อสระแก้วกับจันทบุรี
สงสารโลกอีกอยู่บ่
ต่อที่ครั้งที่สี่อันนี้เว้นหน่อย
ด่านชายแดน
พอสิบหกสิงหาคมปุ๊บ
บึงตะกวน
ไปอีกประมาณสิบวันต่อมาคราวนี้พาคณะ
ช่องอานม้า
ไอ โอ ที ไปวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
อืม
ลงพื้นที่บ้านเปรยจันทร์ค่ะ
โอ
จังหวัดบัน้เตียมีเจยตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วของ
พา พาทีมงานลงพื้นที่
ตัวบ่ได้ยิงกันติ
เราในจังหวัดสระแก้ว
อ่า
ต่อด้วยครั้งที่ห้า
เมื่อกี้นี่คือว่าเปิดสาง
จากยี่สิบหกสิงหาก็ไปถึง สิบสามกันยายนค่ะ อันนี้ไปที่พื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมตาอมนี่เท่ากับไปเป็นรอบที่สองแล้วนะคุณผู้ชม จากสิบสามกันยายนอีกสี่วันต่อมาครั้งที่หกสิบเจ็ดกันยายนค่ะคราวนี้ไปบ้านเปรยจันทร์รอบสอง สิบแปดกันยายนติดกันเลยค่ะทีนี้ครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ
พาเลาะ
อันนี้ก็ไปบ้านเปรยจันทร์เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าไปบ้านเปรยจันทร์เป็นรอบที่สาม
ปราสาทพระวิหาร
พอสิบแปดปุ๊บไปยี่สิบ ยี่สิบไปตรงบริเวณนะคะโดยรอบปราสาทพระวิหารและยี่สิบสองกันยายน
ยิงกันใหม่บ่
ไปที่ตรงบริเวณบ้านเปรยจันทร์บ้านโจกเจยค่ะ
สิบเอ็ดค่ำ
ต้องบอกว่าบ้านเปรยจันทร์เนี่ยไป
ตอนนี้ก็มาฮอดเดี๋ยวสิโทรหาบ่อันก่อนได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปศรีเกษ
ครั้งที่สิบค่ะเมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะลงพื้นที่สร้างรุกล้ำ
เดี๋ยวโทรหาวุฒิชัยก่อนเนาะ
แต่ไทยเราเนี่ยตอนใช้ เอฟ สิบหก ปฏิบัติภารกิจเนี่ยเราโจมตีแค่ฐานกัมพูชานะคะอนุสาวรีย์เราไม่ได้โจมตีนะคะกัมพูชายิงพลาดไปโดนอนุสาวรีย์ของตัวเองเองนะคะ นอกจากนี้กองทัพยังได้เปิดใจร้อยตรีธนาวุฒิเวชสงเคราะห์หรือว่าหมวดป้อ
บ่ฮับซ้ำวุฒิชัยก็ไปชายแดนเขายังยิงกันบึมบั่มบึมบั่มอยู่
วีรบุรุษสนามรบช่องอานม้าด้วย หมวดป้อบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนเนี่ย
ไปแล้วบ่
เออเป็นจั่งใด
ทำหน้าที่อยู่ช่องบกแล้วย้ายมาที่ช่อง
ฮะ
ไปแล้วบ่
อานม้าถือเป็นสนามรบแรกในชีวิตเลย
กำลัง มามาครับ
โอ้
ก็คือคืนวันที่ยี่สิบแปด
น้อง น้องเมียอยู่มอบน
เสือ
กรกฎาคมคืนเส้น
เสือแจ้งไฟบ่ขึ้น
ได้มาแวะบ้านพ่อกับแม่
หมวดป้อ
ไปจะได้เขายิงกันตุ่มทำตุ่มทำอยู่
เข้าพื้นที่ที่เคยเป็นของไทย
เป็นน้ำมันนั่นติ
ไปสิ
แต่ถูกกัมพูชา
ไปเป็นผู้ประสบภัยเลยกัน
แบตเตอรี่เด้
แน่
ก็เป็นจังหวะกำลัง
ฮะ
เขายิงกันอยู่สิไปยังบ่ไปดอก
จะกางลวดหนามและปักธงชาติไทยตอนสี่ทุ่มเลยนะ
เขาบ่เลือกตั้งเด้เขายิงกันอยู่
หมวดป้อบอกว่ากำลังจะกางลวดหนามและปักธงชาติไทยในเวลาสี่ทุ่มจังหวะ
พวมฮอดห้องนี่ มามา
ตัวจากหน้าผาเพื่อตรวจการท่ามกลางฝนตกค่ะ
ตีรถกลับตีรถกลับ
ไปซีเกียรติที่ชั่วโมงมืออื่น
กัมพูชาใช้โดรนทิ้ง
ไป
ฮะ
ระเบิด
ใช้
ตีรถกลับตีรถกลับ
โจมตี ลูกน้องหมวดป้อเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสอีกหลายนาย
ขันบ่
ส่วนหมวดป้อเนี่ยโดนอัดและสะเก็ดระเบิดเข้าที่
โอ้
อ๋อ
แขน
ข้อยว่าน่าจะเป็นน
บ่อัน
เอา
ำซุปแบต
ที่ผมต้อง
มืออื่นจังว่ากัน
บ่อันนั้นบ่จำ
เบิ่นกับเมื่อแหละมึงสิว่ากับไผ
ผมไม่เจ็บเลยอ่ะ
ตัวแบตเตอรี่มันน่ะ
ส่วนความสำเร็จหรือชัยชนะในการรบไม่ได้มาจากใครคนใดคนหนึ่ง
ตัวบอลทางหน้า
จำเที่ยงหั่นแหละ
มันยานมันหลุดออกบ่จ๊ะ
ไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็นวีรบุรุษในสนามรบช่องอานม้า
คันมันหลุดออกแล้วมันสิบ่มีไฟเข้า
แต่มาจากความสามัคคีของเจ้า
ช่วงบ่ายบ่
แม่น
หน้าที่ทหารทุกนายที่เป็นหัวใจสำคัญจากบทเรียนใน
แม่น
เขาสิมาจั่งใดนี่
สมรภูมิรบครั้งนี้ค่ะ
เออ
โอ้บ่อึดดอกรถ
ลองติ่งๆมันลองอันนั้นซุบให้มันลงจ้ำๆ
เออเขาสิมาเขาสิมาไวจั่งว่ากัน
โอเคโอเค
หนึ่งก็ก็เงียบเงียบจนผิดปกติครับ
เอาเอาเดี๋ยวสิกินเหล้าเพื่อดอก
ดูนาฬิการะเบิดก็
เออฝากความคิดฮอดฮอด
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับก็เลยคิดว่าเป็นโดรนครับ ก็ระเบิดเข้ามา
บ่อันก็ พาเมียไปเลือกตั้งอยู่ศรีเกษพู้นทุกคนเอ้ย ว่าสิพาเพิ่นไปเต้นอยู่ตะวันแดง
แม่น
โอ้
ๆมันบ่ขึ้นไฟหยังเลยแม่นบ่
ร้อยตรี
เออแปลว่าอันนั้นมันหลุดแล้ว
ธนาวุฒิ สงเคราะห์นักรบช่องอานม้าอยู่ไทยก็ยังยิงกันตึมดั่มตึมบั่มอยู่เด้อทุกคนเดี๋ยวนี้
โดนฝั่งขวาเพราะว่า
บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเดินทางเมื่อยหลายตอนนี้ เราพักผ่อนก่อน
ตกบริเวณขวาพอดีครับผมพอเริ่มจับว่ามีสติ